81โปรดให้ลูกเป็นคนรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วยเถอะพะยะค่ะ ฮะ เจ้าฟื้นแล้ว ฮาวาฮังฟู่ซางหลอกลวงเบื้องสูงดูหมิ่นเชื้อพระวงศ์ทำให้ราชวงศ์ต้องเสื่อมเสีย ทำเรื่องกำเริบเสิบสานเช่นนี้สมควรได้รับโทษทัณฑ์พะยะค่ะ หา เช็ดเสร็จก็ทิ้งเลือกเย็น ฟู่ซางเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยท่าน พี่เจ็ดท่านเป็นอะไรไป ท่านถูกฟ้าผ่าจนเลอะเลือนไปแล้วหรือไง ท่านไม่ ได้ถ้าอย่างนั้น แต่เมื่อครู่เสด็จแม่มีท่าทีกับฟู่ซางที่ต่างออกไปลูกเกรงว่าเสด็จแม่จะ กลัวอะไร เกรงว่าในใจเสด็จแม่จะมี การเตรียมการอื่นไว้ให้ฟู่ซานเช่นนั้นมิสู้ให้เขาช่วยลูกคลี่คลายคดีเป็นการไถ่โทษดีไหมพะยะค่ะ เป็นแผนที่ดีนี่ เดิมมันจะบุญบันเพื่อช่วยฉัน กระหม่อมมิได้ตั้งใจ จะกระทำผิดเพียงแต่ต้องการที่จะช่วยท่านอ๋องถึงได้ทำเช่นนั้นลงไป กระหม่อมยินดีช่วยท่านอ๋องสืบหาความจริงเพื่อลบล้างความผิดพะยะค่ะ ฝ่าบาทโปรดทรงเมตตา ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ช่วยข้าสืบหาความจริง ลูกรับพระบัญชา เฮ้ย เมื่อทำงานกับกษัตริย์ ก็เหมือนขึ้นหลังเสือเหมือนได้นั่งรถไฟเหาะ เฮ้ย เจ้าเจ็ดฮะ เจ้าคิดไว้แล้วใช่ไหมว่าข้าจะพูดอะไร ลูกมิกล้าพะยะค่ะ ข้าให้เวลา3 วัน หากยังไม่ได้เรื่องข้าจะลงโทษพวกเจ้าทั้งสองคน รับทราบพะยะค่ะ ฮะ3 วัน ส่วนเรื่องที่เจ้าล่อฟ้า โทษตายเว้นได้แต่โทษเป็นมิอาจเว้น บ่อย100 ที ฮะ ลูกอบรมสั่งสอนไม่ได้ สมควรถูกบอยพะยะค่ะ เอ๊ะคนที่ควรถูกบอยคือข้าไม่ใช่เหรอ เจ้าจะรับโทษแทงฮาวาฮันชั้นต่ำอย่างนั้นเหรอ ลุ่มหลงจนเสียสติโง่เขลาเบาปัญญา ทหาร พาองค์จู้เฉียวไปรับโทษ ขอพระทัยเสด็จพ่อที่เมตตา เนี่ยท่านจะรับโทษไม่ได้นะ ตอนนี้ร่างกายของท่านได้รับบาดเจ็บอยู่ เมื่อครูทำให้เจ้าเจ็บ อย่าโทษข้าเลยนะ นี่ไปลี่สิ หลังลงทัน ปันเซียนบอกว่าไปลี่ซีมารับโทษที่นี่เขาหายไปไหนแล้วนะ ขอร้องลาพวกเจ้าช่วยเบามือหน่อย ฮึเบามือ ตอนนี้ที่ท่านทำผิด ทำไมไม่เบามือบ้าง ต่อให้พวกข้ารับปากแต่ไม้ในมือข้าอาจจะไม่รับปาก ไม้บวยของพวกข้าเคลือบด้วยตะกั่วรสชาติดีทีเดียว 1 2โอ้ย วางใจ บอยไปสักพักเลือกที่ก้นของเจ้าออกมาจากนั้น ค่อยตีเข้าไปอีกให้เลือกคลั่งบวงเบง บ่อยร้อยทีได้กลายเป็นสัตว์เนื้อกันพอดี ซอสเนื้อ เอาตัวออกไป คนต่อไป ไม่ได้ ถ้าเราปันเซียนก็ไม่ทันการพอดี เจ้าพวกนี้คงได้บอยไปลี่ซีตายกันพอดี ข้าต้องเข้าไปช่วยเขาออกมาให้ได้